สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับซุกี้ ลีโอวูดอีกแล้วนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับวงกบไม้จริงกันปลวก Leo Dura Frame กันค่ะ โดยปัญหาส่วนใหญ่ที่เราเจอในวงกบไม้จริงทั่วไปนะคะ นั่นก็คือการบิดโก่งการแตกหรือการทำลายของปลวกมอดนะคะ ทาง ลีโอวูดของเราจึงได้นำเทคโนโลยีการผลิตมาช่วยแก้ปัญหาดังกล่าว จนได้ผลิตภัณฑ์วงกบไม้จริง Leo Dura Frame ที่ลดการบิดโก่งและการทำลายของปลวกมอดได้ดี วงกบไม้จริง Leo Dura Frame ของเรามีคุณสมบัติที่โดดเด่นดังนี้ค่ะ คุณสมบัติที่หนึ่งไม้ที่ใช้ในการผลิตผ่านการอัดน้ำยา ซี ซี เอ ในระดับเซลล์ด้วยระบบสูญญากาศ เพื่อป้องกันปลวกมอดตามมาตรฐานนิวซีแลนด์ที่มีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน มีความทนทานต่อการทำลายของปลวกมอดได้ดี และยังรับประกันการทำลายของปลวกมอดเป็นระยะเวลา ห้า ปีด้วยค่ะคุณสมบัติที่สอง น้ำยา ซี ซี เอ ที่อัดเข้าไปนอกจากจะป้องกันปลวกมอด ยังช่วยให้โครงสร้างสามารถรับแรงกระแทกและแรงดันได้ดีขึ้น ทำให้วงกบไม้จริงมีความแข็งแรงมากขึ้น คุณสมบัติที่สาม ไม้ที่ผ่านการอัดน้ำยาแล้ว จะต้องผ่านการอบเพื่อให้มีความชื้นที่เหมาะสมกับอากาศประเทศไทยที่มีความร้อนชื้น เพื่อลดการขยายตัวและการแตกของไม้ แล้วนำมาผ่านเทคโนโลยีการประสานไม้แบบนิ้วมือ ซึ่งจะช่วยให้ลดการบิดโก่งเมื่อใช้งาน สามารถใช้งานได้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในค่ะคุณสมบัติที่สี่ มีระบบการประกอบแบบริมเดือยที่บริเวณมุมของทั้งสองด้าน เพื่อทำให้ติดตั้งได้รวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีการเผื่อระยะเพื่อรองรับบานประตูทำให้ไม่ต้องปรับขนาดบานประตูค่ะ คุณสมบัติที่ห้า ทางเรามีการทำสีรองพื้นจากโรงงานทำให้สะดวกในการใช้งาน สามารถทาสีทับได้ทันที โดยสีที่ใช้อาจจะเป็นสีแลกเกอร์ หรือสีน้ำมันหรือสีอะคริลิกก็ได้ค่ะ วงกบไม้จริงกันปลวก Leo Dura Frame ของเรา มีขนาดมาตรฐานอยู่ สาม ขนาดก็คือ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วก็ เก้าสิบ ค่ะ สีมาตรฐานของวงกบไม้จริงกันปลวก Leo Dura Frame มีทั้งหมด สาม สี นั่นก็คือสีย้อมแดง สีขาว แล้วก็สีวอลนัทค่ะวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้ทำความรู้จักกับวงกบไม้จริงกันปลวก Leo Dura Frame ไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ